ชมครับถือว่าเป็นที่รอคอยของพี่น้องประชาชนในการที่จะสัญจรไปมานะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางด้วยขบวนรถไฟต่างๆนะครับหลังจากที่ประสบกับสถานการณ์อุทกภัยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจึงทำให้การเดินรถไฟก็มีการหยุดชะงักไปสักพักหนึ่งนะครับล่าสุดวันนี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดานะครับก็เปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนเป็นปกติแล้วครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะครับทำให้เส้นทางรถไฟสายใต้ได้รับความเสียหายหลายจุดนะครับจึงทำให้ต้องหยุดให้บริการเดินรถไฟเป็นการชั่วคราวยาวนานกว่า 10 วัน หลังจากที่การรถไฟได้ปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางรถไฟที่ได้รับความเสียหายเสร็จสิ้นแล้ว ล่าสุดนะครับก็ได้เริ่มเปิดเดินรถไฟขบวนรถไฟสายธรรมดาออกจากต้นทางถึงปลายทางทุกขบวน ยกเว้นนะครับขบวน 456 ยะลานครศรีธรรมราชออกจากต้นทางหาดใหญ่ โดยเที่ยวแรกนะครับจากสุไหงโกลกไปหาดใหญ่ขณะนี้นะครับมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยบอกว่าดีใจที่รถไฟกลับมาให้บริการอีกครั้ง เพราะขึ้นรถไฟช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปได้มากนะครับขณะเดียวกันนะครับนายธาดาบุญเมืองในสถานีรถไฟยะลาก็เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่รถไฟได้เร่งรัดปรับปรุงเส้นทางที่เสียหายจากน้ำท่วม ทางการรถไฟก็ได้สั่งการให้เปิดเดินรถท้องถิ่น หรือว่ารถธรรมดาทุกขบวนภายในวันที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ โดยจะเปิดเต็มระบบในวันที่ 12 ธันวาคมเป็นต้นไป ทางนี้นะครับประชาชนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟ 1690 หรือว่าที่สถานีรถไฟยะลาที่เบอร์ 073214207 ในวันและเวลาราชการครับ